เบสท์ รักษ์วนีย์พร้อมหน้าครอบครัวคำสิงห์ฉลองวันเกิดสุดซึ้ง เบสท์ รักษ์วนีย์ฉลองวันเกิดสุดซึ้ง พร้อมหน้าครอบครัวคำสิงห์แฟนคลับจัดเต็มช่อเงินให้กำลังใจล้นหลาม ข่าวเด่นวันนี้สร้างความสุขและรอยยิ้มไปทั่วโซเชียลสำหรับนักแสดงสาวเบสท์ รักษ์วนีย์คำสิงห์ที่ล่าสุดได้ฉลองวันคล้ายวันเกิดอายุครบ ยี่สิบห้า ปีได้อย่างอบอุ่นสุดๆงานนี้มีทั้งครอบครัวเพื่อนสนิทและเหล่าแฟนคลับมาร่วมอวยพรอย่างคับคั่ง รายงานข่าวระบุว่าเบสท์ รักษ์วนีย์ได้เผยโมเมนต์บรรยากาศแห่งความสุขที่เอ่อล้นไปด้วยรอยยิ้มผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวโดยเป็นภาพการรวมตัวพร้อมหน้าพร้อมตาของครอบครัวคำสิงห์ไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อสมรักษ์คำสิงห์หรือน้องชายโบ๊ทภูวรักษ์คำสิงห์รวมถึงเพื่อนๆและแฟนคลับที่มาร่วมอวยพรและฉลองวันเกิดให้เธอในงานที่ถูกจัดขึ้นอย่างเป็นกันเองและอบอุ่น และที่ทำเอาสาวเบสถึงกับปลื้มปริ่มสุดๆก็คือเซอร์ไพรส์จากแฟนคลับที่ไม่ได้มาแค่คำอวยพรแต่ยังจัดเต็มด้วยช่อเงินจำนวนหลายช่อ ซึ่งถูกนำมามอบให้ถึงร้านอาหารที่จัดงานเลยทีเดียว เบสท์ รักษ์วนีย์ได้โพสต์ข้อความขอบคุณชาวด้อม ขอบคุณชาวด้อมแอดเบสคำสิงแฟมิลีมากๆนะคะปีนี้ไม่ได้จัดแฟนมีตแต่ทุกคนก็ทำช่อเงินมาให้ถึงร้านอาหาร อย่างน้อยเมื่อวานก็ได้ทำบุญช่วงเช้าและร่วมกินข้าวช่วงเย็นด้วยกันเล็กๆน้อยๆนะคะเราเดินทางกันมาห้าปีแล้วขอบคุณที่รักหนูอยู่กับหนูมาตลอดนะคะรักทุกคนมากๆค่ะ เบสซาบซึ้งใจการเดินทางห้าปีกับแฟนคลับสุดเหนียวแน่น ข้อความสุดซึ้งของเบสสะท้อนให้เห็นถึงความผูกพันที่แน่นแฟ้นระหว่างเธอกับแฟนคลับที่ร่วมเดินทางกันมาตลอดห้าปีและยังคงมอบความรักและกำลังใจให้เธอเสมอมาไม่ว่าจะเจอเรื่องราวใดๆงานนี้เรียกได้ว่าวันเกิดปีนี้ของเบสท์ รักษ์วนีย์อบอวลไปด้วยความรักความสุขและกำลังใจที่อบอุ่นหัวใจอย่างแท้จริง